รังสีในความเข้าใจของคนทั่วไปอาจหมายถึงสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อชีวิตซึ่งหากได้สัมผัสแล้วอาจส่งผลต่อสุขภาพความจริงแล้วมนุษย์ก็อยู่กับรังสีตลอดเวลาซึ่งถ้าเราเอาเครื่องวัดรังสีไปตรวจวัดก็จะพบว่ามีปริมาณรังสีอยู่แต่จะพบในปริมาณน้อยเกินกว่าจะทำอันตรายต่อร่างกายมนุษย์ได้ซึ่งในอาคารบ้านเรือนที่เราอาศัยอยู่นั้นมีวัตถุกัมมันตรังสีที่มีอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้วทำให้มีรังสีที่อยู่ในธรรมชาติเหล่านี้อยู่รอบตัวเราโดยไม่รู้ตัว
ทุกคนในโลกอะนะคะไม่ใช่แค่คนไทยสัมผัสรังสีอยู่แล้วเพราะว่าทุกที่มีรังสีหมดจริงๆแล้ววัสดุกัมมันตรังสีเนี่ยมีทั้งที่มนุษย์สร้างขึ้นแล้วก็ที่มีอยู่ในธรรมชาตินะคะเพราะว่ารังสีเนี่ยเราเอามาใช้ประโยชน์ได้เราก็เอาประโยชน์ของมันที่มีอยู่เนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับคนแต่ว่าก็ต้องมีการป้องกันเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่ามันอันตรายค่ะ
ประเทศไทยก็มีการนำรังสีมาใช้ประโยชน์มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นด้านการแพทย์ ด้านการเกษตร อุตสาหกรรม และการศึกษาวิจัยต่างๆดังนั้นสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติจึงเป็นผู้กำกับดูแลเพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อประชาชนและสิ่งแวดล้อมรวมถึงเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานที่เสี่ยงต่อการสัมผัสรังสีในปริมาณมากอีกด้วย หุ่นยนต์กู้ภัยทางรังสีจึงเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ได้รับการพัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้ประโยชน์ในการเข้าสำรวจพื้นที่ซึ่งมีความเสี่ยงในการรั่วไหลของรังสีหรือในบริเวณที่มีการแผ่รังสีในระดับสูงโดยหุ่นยนต์จะทำหน้าที่แทนคนจริงๆในการเข้าไปสำรวจและเก็บกู้วัสดุรังสี โดยผ่านการควบคุมของคน ผ่านกล้องที่ใช้ตรวจดูพื้นที่ และหัววัดรังสีที่ตัวหุ่นซึ่งสามารถวัดปริมาณรังสีในที่เกิดเหตุได้ทันทีก่อนจะเก็บกู้วัสดุรังสีลงถังที่จัดเตรียมไว้โดยเฉพาะ
ตัวนี้เนี่ยเราพัฒนาร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเพราะว่าน่าจะมีหุ่นยนต์ในการเข้าไปเก็บกู้นะคะก็ฉะนั้นเราก็ไปปรึกษากับทางสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือแล้วก็บอกเขาว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยมีอะไรบ้างเพื่อว่าเขาจะได้มาใส่อุปกรณ์ให้เราต่างๆพอเข้าไปเพราะว่าตัวหุ่นยนต์เนี่ยโอเคมันมีต้นแบบอยู่แล้วแต่ว่าเราจะต้องมีอุปกรณ์ต่างๆเพื่อเสริมเข้าไปนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะบอกว่าเราต้องการหัววัดอย่างนี้เราต้องการกล้องอย่างนี้เราต้องการให้รับน้ำหนักได้เท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขับเคลื่อนหรือว่าการใช้มือหยิบจับต่างๆเราก็พยายามให้เจ้าหน้าที่เนี่ยได้ฝึกใช้เพื่อว่าที่จะได้สัมผัสกับมันแล้วจะได้รู้ว่าต้องทำงานยังไงเพื่อให้ได้สะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปัจจุบันหุ่นกู้ภัยทางรังสีที่สำนักงานปรมาณูเพื่อสันตินั้นมีหนึ่งตัวเนื่องจากมีราคาค่อนข้างสูงและต้องใช้เวลาในการผลิตซึ่งจากการทดลองใช้พบว่าหุ่นยนต์ปฏิบัติงานได้ดีขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังฝึกใช้หุ่นยนต์ให้มีความชำนาญมากขึ้นเพื่อหากเกิดอุบัติเหตุทางรังสีขึ้นเมื่อใดจะได้มีความพร้อมในการใช้เครื่องมือได้อย่างคล่องแคล่ว